สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง นางแบบโฆษณาแป้งเย็นตัวปลอมกันเย้ๆไปดูกันเลย อืม เมื่อไหร่ เขาจะมาวะเนี่ย เดินจนขาจะเปื่อยหมดแล้วนะ จะมาตอนไหนวะเนี่ย รอตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ย มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ตัวจริงตัวปลอมมะเนี่ย โอ้ย นานมาแท้ ต้องมายืนรอเหมือนเช่นเคย ตุ๊กตาเออไม่ใช่โฆษณาแป้งเย็นอะไรเนี่ยเออตุ๊กตาอะไรไม่รู้ โฆษณาแป้งเย็นอะไรเนี่ยอุ๊ยมาช้ารอสองชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ป้าค่ะคุณนายเราไปขึ้นรถกันค่ะ เออเดี๋ยวหนูขับให้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันขับเอง อ๋อโอเคค่ะ โฆษณาแป้งเย็นทำไมคุณนายไม่ ไม่ขาวเหรอคะ เอาอย่าไปบอกเขานะว่าฉันเป็นแป้งเย็นตัวปลอมเนี่ย อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ แล้วไปงานเขาหวังจะได้เงิน แล้วเผื่อเขารู้เขาแจ้งตำรวจจับคุณนายอย่างนี้ทำไงอะคะ ก็แล้วแต่เขาแหละเขาจะจับฉันฉันก็จะหนีเซ อ๋อค่ะค่ะ แล้วคุณนายขับรถแบบไหนล่ะเนี่ย ขับรถแบบอิลิมิติไง เนี่ยจอดแบบเนี้ย ขับรถแบบอิลิมิติอะจอดแบบเนี้ยเคยเห็นไหม อ๋อ จอดรถอิลิมิติล่ะคะ ใช่ อืม อ๋อ ฉันต้องไปขึ้นทางนู้นเหรอ แป๊ะแป๊ะแป๊ะ ดูสิโอ๊ย ฉันจะได้เงินสักกี่บาทเชียว โอ๊ยตก ฉันจะได้เงินเป็นแสนไหมเนี่ย ไปโฆษณาแป้งเย็นปีเนี้ย โฆษณา Powerpuff Girl ปีปีนั้นน่ะ ฉันก็ได้รางวัลเหรียญทองแดงมานะ โอ้โห ฉันปลื้มปลื้มใจมาก เหรียญทองแดง อือหือ อ้าว สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มานาน ที่ให้รอนานค่ะ อ๋อ โอ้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 โอโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยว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 ฮะ ทำไมโฆษณาแป้งเย็นน่ะ มันถึงไม่แป้งเย็นอย่างที่เขาบอกวะ ทำไมโฆษณาแป้งเย็นหน้าถึงมันไม่ขาววะเนี่ย หรือว่าตัวปลอม อย่าเพิ่งไปคิดมาก โอเคครับ ขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับ โอเคค่ะ มาเร็วเลยค่ะ โอเค โอเค อ่า แนะนำให้ท่านผู้ชมทางโซเชียลฟังหน่อยครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวท่านอาจารย์แม่เหมียวก็จะมาถ่ายลงโซเชียลนะครับ โอ้เออไอที่ประกวดนางแบบมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อาจารย์แม่เหมียวงงหมดแล้ว location ของนุชก็ให้ฉันมาแถวๆนี้นะ นี่ไงเจอแล้ว ใช่ร้านตรงนี้ไหมเนี่ย นี่ไงถ่ายแบบ โอเคไปดีกว่า มาแล้วขอโทษที่อาจารย์มะเหมียวมาช้า อ่ะอาจารย์มะเหมียวถือกล้องเลยครับ โอเค ได้ อาจารย์หากล้องก่อนกล้องอาจารย์หายไปไหนไม่รู้ กล้องอาจารย์หายไปไหนอ่ะ กล้องอาจารย์หายอ่ะนุชก็หาสิอาจารย์ เร็วๆ คนเขาก็อยากอันนั้นเป็นอยู่นะ เออโอเครู้แล้วนะ หาอยู่ มันอยู่ไหนวันเนี่ย อืม หาไม่เจออันนี้ไง จานจานน้ำเหมียวหาเจอแล้ว อยู่ไหนอ่ะ อันเมื่อกี้ จานเหมียวหาเจอแล้วเมื่อกี้ นี่ไงเจอแล้ว มามามาโฆษณาแป้งเย็น โอ้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาแป้งเย็นทำไมมันไม่ทำไมมันไม่น่าขาววะ เอาแต่ก็ช่างมันเถอะ โอเคมาถ่ายหนึ่งสองจ้ำถ่ายแล้ว อ่าทุกคน ผมก็จะให้ เอ่อ อะไรนะ อ๋อ น้องอิริมิติกค่ะ อ๋อ น้อง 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 น้องอารามิติกค่ะ เอริมิติกค่ะ อ๋อ เอริมิติกครับ เออมาแนะนำตัวนะครับ โอ้มาแนะนำตัวนะครับว่า เขาได้มาเป็นโฆษณาแป้งเย็นได้ถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร ขอไมค์ด้วยค่ะ เพราะฉันเป็นคนที่พูดเบาๆ ต้องมีไมค์ค่ะ อ๋อโอเคครับ อ๋อ ไมค์อยู่ไหนอะมะเหมียว ไมค์มาดิ อ๋อได้แล้วค่ะ อ่าดิฉันชื่อคุณอิริอิริมิตินะคะ อ่าเป็นโฆษณาแป้งเย็นค่ะ เป็นโฆษณาแป้งเย็นที่มีแป้งเย็นอันสมบูรณ์แบบ มีแป้งเย็นอันสมบูรณ์แบบนะคะ นี่ก็คือท่าน นี่ก็คือพนักงานเลขาของฉันเองค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน อ่า และฝากมากำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ให้ดิฉันเดินแบบได้สวยๆค่ะ ดิฉันแต่งหน้ามาอาจจะไม่ขาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ใช้แป้งเย็นของฉันนะคะ โฆษณาแป้งเย็นนะคะ ก็จะเป็นโฆษณาแป้งเย็นของฉันเองค่ะ เป็นที่เจ้าสัวบอกให้ฉันมาเดินให้เจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวบอกให้ฉันมาเดินให้เจ้าสัวค่ะ แล้วบอกให้ทาหน้าขาวๆ แต่ว่าดิฉันก็ทามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดิฉันทามาแล้ว แต่ว่ามันก็ขาวได้เท่านี้นะคะ เอ่อโฆษณาแป้งเย็นก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณอะไรนะ คุณหมวกคริสต์มาสมา เอ่อ มา มาประกาศต่อนะคะ โอเคครับ ก็แนะนำตัวได้เท่านี้สั้นๆนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยว คุณได้กินข้าวมาหรือยังครับ คุณอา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 ลิมิติกค่ะ อ๋ออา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 ลิมิติกอะไรอาลิมิติกอาลิมิติก โอเคครับ ชื่อนี่จำยากมากเลยนะครับ อ๋อ ก็พอดีฉันเป็นคนรวยนะคะ ก็ต้องชื่อแบบจำยากๆนิดนึง ชื่ออาริมิติก อ๋อ อย่าพูดเถอะครับ ผมจำไม่ได้ ชื่ออารามาตะอะไรวะ อะอันอาริมิติค่ะไม่ใช่อารามาตะ อ๋อ อารามิติ ครับครับครับหยุดพูดเรื่องชื่อเหรอครับ คุณได้กินข้าวมาหรือเปล่าครับ ไม่ได้กินมาค่ะ เพราะว่ารีบ <laughs> อ๋อเดี๋ยวผมออกไปซื้อข้าวให้นะครับ อ๋อ คุณได้มีรถมาไหมครับ ฉันมีค่ะแต่ว่าน้ำมันหมด อ้าว แล้วคุณไม่มีรถเหรอคะ คุณเดินมาเหรอ อ๋อ ผมให้วินแถวๆนี้มาส่งครับ อ้าว แล้วคุณถามหารถฉันทำไม อ๋อ พอดีผมจะไปซื้อข้าวให้นะครับ คุณก็เดินไปซื้อซิคุณก็เรียกวินสิ เออเอาวินแถวนี้มันไม่มีนะครับ คุณก็เรียกวินสิคะ วินนะวินมอไซค์โทรเรียกก็ได้นะโทรเรียกนะเบอร์เก่าเบอร์เก่านะวินมอไซค์นะเบอร์เก่าเบอร์เก่านะ โอ้ยโอเคครับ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  เอาเอาโทรเรียกก็ได้ครับ โทรเรียกก็ได้ อืม ฉันว่าโฆษณาแป้งเย็นโฆษณานี้นะ แปลกๆแฮะ รถน้ำมันหมด โอ้โห จอดท่าทีนี้เหรอ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โฆษณาแป้งเย็น อืม ขอโทรหาเจ้าของก่อน เออสวัสดีครับ อันนี้ใช่เจ้าของโฆษณาแป้งเย็นไหมครับ ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะ เอ่อ คุณได้ส่งตัวแทน เอ่อ คุณอาริมิตะ เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ รู้แล้วค่ะ คุณเอ่ออาริมิติใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ คุณได้ส่งมาไหมครับ ส่งมาค่ะ มีเป็นไรเหรอคะ เออก็คือว่าคุณอาริมิตินะคะ เขาเออ เขา เขาเป็นเขาเป็นแปลกๆนะครับ เหมือนตัวปลอมเลย ก็ฉันส่งคุณไอริมิติกไปนะคะ มันจะตัวปลอมได้ยังไง เออ ก็มันเหมือนจริงๆนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวผมส่งวิดีโอมาให้ดู โอ๊ย มันเป็นยังไงเล่ามา ก็คือว่าเข้ามาใช่ไหมครับ ผมตกใจมากคือโฆษณาแป้งเย็นคุณ คุณได้บอกให้เขาทานหน้าขาวๆมาไหมครับ ขาวค่ะ ฉันบอกให้ขาวเป็นผีเลยค่ะ เอาแต่เขาไม่ได้ทาแบบขาวๆมานะครับ เขาผิวปกติ ปากก็จุ๋ๆใส่แว่นตาอะไรก็ไม่รู้ อีได้เกียรติเหรอครับ ฮะ ฉันไม่ได้ส่งคุณอริมิติให้ไปทำแบบนี้นะ แต่ผมเห็นป้ายชื่อเขาชื่อว่าคุณจัสมินนะครับ แต่ว่าเขาบอกผมว่าเขาชื่อคุณอริมิติก ฮะ โอ้โห มันหลอกฉันน่ะเป็นคุณอริมิติก อือหือ แบบนี้นะ คุณก็แจ้งตำรวจจับเขาไปเลยเซ เอ้า จะแจ้งยังไงล่ะครับ ผมไม่มีหลักฐาน เธอก็ไปหาทางที่จะจับ จับเขาเข้าคุกให้ได้นี่เนี่ย ดูดีนะ ที่คุณโทรมาหาฉันก่อนอะไม่นั้นน่ะ เขาหลอกเอาเงินคุณเป็นแสนแน่ เพราะคุณอริมิติกตัวจริงอะจะต้องไม่ปากจูหน้าขาวๆ นั่นแหละ แล้วคุณอริมิติก อีโหโห โดนเขาหลอกแล้วเป็นไงล่ะคราวนี้ เอาครับครับครับเดี๋ยวผมจะรีบหาทางจับเขาให้ได้ครับ โอเค โอเคแค่นี้แหละ โอเคครับ อือหือคุณอริมิติก อริมิติกบ้าบออะไรเนี่ย อริมิตักไหมเนี่ยหืมโอ้โห มาหลอกฉัน เดี๋ยวกดก่อน เดี๋ยวกด เดี๋ยวกด หืม หลอกฉันไม่ได้หรอก คุณอริมิติก อริมิตะ หลอกฉันไม่ได้หรอก นี่นี่นี่เดี๋ยวแอบถ่ายคลิปดีกว่า แอบถ่ายคลิป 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 โอ้ซาร่า เธอนี่โคตรเจ๋งเลยว่ะที่คิดแผนนี้ขึ้นมาได้ <laughs> เออคุยอะไรกันเหรอครับ เดี๋ยวผมขอออกไปข้างนอกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งมีโทรศัพท์เข้า โอ้โห เธอนี่โคตรฉลาดเลยว่ะ เออผมขอโทษครับ ที่มายืนให้ประตูเปิดแบบนี้ เอ่มอืม แกนี่โคตรฉลาดเลยว่ะซาร่า อุ๊ย แกก็เหมือนกันนั่นแหละ เขาจะรู้ไหมว่า ว่าเราเป็นโฆษณาแป้งเย็นปลอมอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเขารู้ขึ้นมาจะทำไงล่ะคราวนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิ ถ้าเขารู้ขึ้นมานี่คือซวยเลยนะ เราเราโดนจับเลยอะ แต่ก็ช่างมัน ฉันก็จะได้เงินหนึ่งแสนบาทเอาแบ่งกันนะ โอเคค่ะเพื่อน จุ๊บมั่วเลยอะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง save เก็บไว้ save เก็บไว้ มันเป็นแบบนี้เองเหรอครับ เอ้า นี่คุณมาตอนไหนเนี่ย มาตั้งนานแล้วครับ นี่ คุณได้ยินที่ฉันพูดไหม ได้ยินทุกอย่างแล้วครับ <laughs> ได้ยินเธอก็ไม่มีหลักฐานไปจับผิดฉันอยู่ดี <laughs> เธอเนี่ย โอ้โห เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ไม่มีหลักฐานได้ไงครับ ผมมีหลักฐาน นี่ คลิปที่ผมถ่ายไว้ นี่ไงดู ไว้ ไอ้แกมาถ่ายคลิปในฉันได้ไงเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไม่นะอย่าจับฉันเข้าคุกนะ ผมจะจับคุณเข้าคุกแน่นอน อือหือ โฆษณาแป้งเย็นอะไรเนี่ย โอ้โห แป้งบูดมากกว่านั้นเนี่ย ขอโทษด้วยนะคะ อบฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ อืมแจ้งตำรวจจับแน่ เป็นแบบเนี้ย โอ้โห รู้เลยไม่รู้เรื่อง โอ้ my god ไม่รู้เรื่องอะไรซะเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องมินด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วอยากให้น้องมินมาเล่นเกมอะไรหรือว่าทำละครสั้นเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว